สวัสดีครับ ผมกุ่ยรัชดา นะครับ วันนี้ เราจะมาจับผิด กลุ่ม กำมะลอที่นักต้มตุ๋น นะครับ โดยนำกลุ่มโดย นักข่าวกำมะลอ ที่ปลอมมาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น จอสีหรือจะเป็นเรื่องของกล้องสีหรือไม่ว่าจะเป็นเครื่องฟลูออเรสเซนต์สแกนหรือไม่ว่าจะเป็นปั้นเซียนกำมะลอขึ้นมา ซึ่งเป็นนักเรียนอนุบาล ยังไม่รู้ว่าจะดูพระเป็นหรือเปล่าก็ทำตัวเป็นอาจารย์แล้วมาค้ำการันตีให้กับพระเก๊ในกลุ่มของพระเก๊ในท้องตลาด ทั้งหมดแล้วก็มาสร้าง อุปโลกพวกนี้เพื่อต้มตุ๋น ประชาชนทั่วไปนะครับวันนี้เราก็จะมาทดสอบให้ดู ระหว่าง ฟลูออเรสเซนต์ที่ตรวจเช็คพระได้กับที่ตรวจเช็คไม่ได้ ระหว่างกล้อง เครื่อง 1,600 เท่า นะครับ 1,600x กับเรื่องของ black light กับพวกนี้เราจะมาจับผิดทั้งหมดของขบวนการต้มตุ๋นทั้งหมด นะครับในรายการวันนี้เราได้ร่วมกับอาจารย์โจ๊กแห่งบ้านสมเด็จนะครับที่เราจะมาสาธิตให้ท่านดู เราจะไม่ใช้ คำพูดแล้วไปทำให้ไขว้เขวว่าจริงหรือเปล่าแต่วันนี้เราจะทดสอบให้ดูของจริงนะครับแต่ข้อแรกที่ผมจะพูดถึงว่า กลุ่มนักต้มตุ๋นตรงนั้นผมให้ดูหลักฐานทางที่ผมเคลือบไว้นะครับที่ ใส่ไว้ในจอนะครับ นี่นะครับนักเรียนคนที่3นี่นะครับนักเรียนอนุบาลไปเรียนไม่จบ อยู่ใกล้ๆกรุงเทพ100 กว่าโลซึ่งจังหวัดนี้จะมีลิงอยู่นะครับ เนี่ยอยู่ในจอยังเป็นนักเรียนกำลังหัดศึกษาพระอยู่แต่กระโดดขึ้นมาทีเดียวโดยนักข่าวกำมะลอนี้เป็นตัวปั้นออกมาตัวโกหก ที่ผมให้รางวัลไว้มีผลอยู่ต่อนะครับคุณสามารถชี้ช่องแจ้งความได้แล้วมารับรางวัลนะครับนี่คือรูปแรกนะครับรูปที่2ก็คือที่ใช้เครื่องฟลูออเรสเซนต์ แล้วรับตรวจเช็คพระ ซึ่งเครื่องนั้นมันตรวจเช็คได้เฉพาะโลหะเท่านั้นเพราะฉะนั้นคุณจะดูเลยในนี้จะไม่มีดินไม่มี ผงแคลเซียมจะมีเฉพาะโลหะล้วนๆเพราะฉะนั้นถ้าคุณไปเช็คตรงนั้นออกมาแบบนี้คุณดำเนินคดีกับเขาได้เลยนะครับแล้วก็มีหลายรายที่เช่นเดียวกันตัวเช็คออกมามีแต่โลหะ นะครับเนื้อดินเนื้อ ผงพวกนี้ไม่มีหมดนะครับรวมทั้งผงแคลเซียมแล้วก็เราจะดูเรื่องของสี black light หลังจากนี้ตรงนี้ เราค่อยให้อาจารย์โจ๊กเป็นท่านเป็นคนอธิบายต่อนะครับโดยทดสอบทั้ง ของเครื่องจริงนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยจะมาพูดถึงรายละเอียดที่ตำราที่พูดไว้ว่าไงนะครับเชิญครับอาจารย์ครับ
ครับเบื้องต้นนะครับต้องบอกว่าวันนี้นะครับเฮียกุยก็ได้ติดต่อแล้วเราก็ถามกันเรื่องของทางเทคโนโลยีนะครับต้องบอกว่าแสง black light นะครับได้อธิบายไปแล้วนะครับก็คือจะเป็นอย่างนี้นะครับเป็นแสงสีม่วงนะครับแล้วก็คุณสมบัติเนี่ยถ้าเป็น black light จริงๆนะครับโดยทั่วไปนะครับ ธนาคารเนี่ยคนที่ทำงานธนาคารจะรู้จักนะครับเพราะว่า เขาจะใช้ทดสอบธนบัตรหรือทดสอบแบงค์นะครับหรือห้างร้านทั่วไปเนี่ยก็จะมีซื้อไว้เดี๋ยวลองดูก็ได้ครับนะครับ เวลาแสง black light นะครับเมื่อ กระทบกับธนบัตรนะครับเราจะพบกับตำแหน่งที่เรียกว่าเส้นใยเรืองแสงเนี่ยนะครับจะเป็นเส้นๆซึ่งต่างกับลายน้ำนะครับต้องแยกกันนะครับลายน้ำเนี่ยนะครับเราส่องกับแสงได้แต่ว่าถ้าเป็นเส้นใยที่เรืองแสงนี้นะครับจะต้องใช้แสง black light เท่านั้นนะครับบางตำแหน่งนะครับเราจะเห็นหมายเลขนะครับเนี่ยก็คือพบกับหมายเลข 1,000 นะครับ ตรงนี้นะครับฉายก็จะขึ้นมานะครับจริงๆเนี่ยถ้าปิดไฟมืดก็จะเห็นชัดขึ้นนะครับซึ่ง ในธนบัตรนะครับมี2ด้านเลยนะครับเห็นไหมครับเราจะพบ นะครับใช้ทดสอบธนบัตรจริงนะครับนี่นะครับ ลายเส้นใยเรืองแสงนะครับ จะขึ้นเต็มเลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะเห็นภาพนะครับส่วนอันนี้นะครับคือแคลไซต์จริงๆนะครับ แคลไซต์จริงๆเนี่ยนะครับปกติเนี่ยเวลาโดนแสงสีม่วงครับก็ยังคงเป็นสีม่วงครับไม่เปลี่ยนสีเพราะว่า ไม่ได้เป็นสารเรืองแสงนะครับนี่จะเห็นนะครับ นี่คือแคลไซต์จริงนะครับก็จะเห็นเป็นสีม่วงเหมือนกันนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนสีนะครับแล้วไม่ได้เรืองแสง ผิดกับเส้นใยเรืองแสงนะครับหรือ เวลาเราฉายไปที่พระสมเด็จซึ่ง จะเป็นปูนเปลือกหอยก็ดีหรือมีแคลไซต์ที่ผิวนะครับสีก็อะไรพื้นขาวจะได้ชัดนะครับ ก็จะพบว่าก็จะออกมาเป็น ก็จะเป็นสีม่วงปกตินี่แหละครับไม่มีการเรืองแสงใดๆทั้งสิ้นนะครับ อันนี้คือ black light นะครับคราวนี้ เวลาเรามาดูกล้องนะครับเดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดู นะครับทั้ง2ตัวนี้จริงๆก็ดูได้ชัดเหมือนกันนะครับเวลาเราดูอย่างนี้ครับ อันนี้ต้องถามเฮียกุยว่าเฮียกุยเนี่ยใช้มานานนะครับก็ถือว่าเป็นเจ้าแรก
ครับ
นะครับที่เปิด <coughs> ศูนย์พระแล้วใช้ กล้องกำลังขยายสูงถามว่าเวลาเราดูแบบนี้เนี่ยอันนี้ก็คือเห็นสีจริงของพระ
จริงๆก่อนที่มาใช้ตอนนั้นผมมีการทดสอบแล้วก็ให้ช่างเขามาตั้ง
ครับ ครับ
ปรากฏว่าหลากหลายสีที่ทางไปมันล้วนแล้วแต่มองไม่เห็นฮะสีที่มองเห็นก็คือสีธรรมชาติเนี่ยฮะ
ครับ
นี่คือสีธรรมชาติไม่ว่า ในมวลสารเป็นสีอะไรมันก็จะออกมาสีอย่างนั้น
ครับ
นะครับ
คราวนี้เวลาเราใช้กล้องที่เป็นกล้องกำลังขยายสูงเนี่ยครับหลักการของเขาคือเขาจะเป็นไฟที่เป็นสีขาวส่องลงมานี่นะครับ นี่ก็สีขาวนะครับคือสีธรรมชาตินะครับซึ่ง ถ้าเป็น black light อย่างที่บอกครับ black light ก็เป็นสีม่วงอย่างเงี้ยนะครับ สีไม่ได้เปลี่ยนนะครับคราวนี้ผมในกล้องดูนะครับก็คือเป็นสีขาว กล้องนี้เนื่องจากว่าผมตั้งค่าเปลี่ยนสีเอาไว้เป็นโหมดสีนะครับผมเอามาวางเอาไว้
ครับ
สีก็เป็นสีขาวเหมือนเดิมนะครับแต่ว่า เวลาเราตั้งเขาเรียกว่า มันจะเป็นโหมดนะครับ เราเปลี่ยนกล้องนะครับดูกล้องนี้ <coughs> นะครับเห็นไหมฮะอันนี้เราตั้งก็คือว่าแล้วแต่กล้องครับบางกล้องเขาก็เรียกว่าเป็น inverse color นะครับก็คือเป็นสีตรงข้ามนะครับหรือบางกล้องก็จะอยู่ในโหมดนะครับการปรับสีที่ นะครับตรงข้ามกันซึ่งเราจะเห็นได้ว่า เวลาตั้งโหมดนี้ขึ้นมาครับก็จะเห็นกลายเป็น เปลี่ยนนะครับเป็นสีฟ้าในขณะที่ถ้าเราฉายเราจะเห็นว่าไฟไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ย มันไม่ใช่ ไฟ backlight ต้องใช้คำนี้นะครับไฟยังเป็นไฟสีขาวเหมือนเดิม
ครับ
แต่ว่าเป็นการตั้งโหมดในเครื่องเดี๋ยวคนถามผมตั้งจากจอนะครับก็คืออย่างเงี้ยครับ เรากดใช่ไหมมันก็จะเป็นอันนี้เป็น negative file นะครับถ้าเป็นเครื่องนี้ก็เรียก negative file บางเครื่องอาจจะเรียก inverse color นะครับซึ่ง เป็นการตั้งจาก กล้องโดยตรงเป็นโปรแกรมที่อยู่ในกล้องนะครับแล้วก็ไฟยังเหมือนเดิมเปลี่ยนสีเฉยๆถามว่าถ้าผมถามเฮียกุยว่าเงี้ยเฮียกุยรู้ว่าตัวนี้คืออะไรเฮียกุยทราบไหมครับ
ถ้าเข้าเราไปสีในธรรมชาตินั้นนั่นคือเม็ดหยก
เห็นไหมครับแต่พอมาโผล่นี้ปุ๊บเป็นสีตรงเป็นสีที่เขาตรงข้ามมันก็ออกนี้ออกเป็นสีส้มแดง
<laughs>
นะครับ
จริงๆแล้วผมก็อยากเสริมเติมว่าการที่ทุกวันนี้ออกมาโฆษณาชวนเชื่อเรื่องขายเครื่อง สีแบ็คไลท์ก็ดีล้วนแล้วแต่นักต้มตุ๋นทั้งนั้นนะครับ 3,000 6,000 หรือ 7,000 ล้วนแล้วแต่ตอแหลทั้งนั้นนะครับที่เราใช้อยู่นี่ประมาณ600ถึง700เท่านั้นเองทั้งเครื่องเราตั้ง 1,600 ถ้าเราใช้ใหญ่กว่านี้มันต้องไปทะลุถึง โน่นกำแพงโน่น
ครับ
เพราะฉะนั้นความเป็นหลักวิทยาศาสตร์นี่มันใช้คำนวณได้หมดนะครับไอ้ทุกวันนี้กลุ่มก้อนของนักต้มตุ๋นทั้งกลุ่มเนี่ยรวมตัวกันฉ้อฉลหลอกลวงต้มตุ๋นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าผู้ใดที่เสียหายสามารถแจ้งดำเนินคดีได้นะครับส่วนที่เหลือเราให้อาจารย์โจ๊กเป็น อธิบายต่อนะครับ
ครับคราวนี้สมมุติว่าผมเอาธนบัตรมาวางนะครับ เห็นไหมครับ เราจะไม่พบเส้นใยเรืองแสงครับ เรา จะเห็นแค่เป็นลวดลายต่างๆตามปกติครับแต่ขีดที่เป็นเส้นใยเรืองแสงเนี่ยเราไม่เห็นนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย นะครับ คราวนี้เวลาธนบัตรมาเป็นสีใดก็ตามเขาก็จะเป็นสีตรงข้ามนะครับอย่างตำแหน่งที่เราเคยเจอแบงค์พันหมายเลข 1,000 นะครับนี่เราก็ไม่เจออะไร นะครับ แต่สีสันที่ออกมานี่คือเป็นสีตรงข้ามเฉยๆ นะครับ เนี่ย นะครับ เพลินกล้องนี้เราก็ซูมเยอะนะครับเราถอยให้ ก็จะเจอแค่สีตรงข้าม แล้วเวลาออกมาเราก็ดูสดใสนะครับอย่างเงี้ย นะซึ่งจริงๆแล้วไม่มีอะไรนะครับเราจะต้องเจอเส้นใยที่เห็นตอนแรกที่เป็นเส้นใยเรืองแสงแล้วก็พระครับถ้าเนื้อนะครับออกขาวเหลืองหน่อยเนี่ยนะครับ เราก็จะพบว่าเป็นสี ออกเป็นสีฟ้าออกเป็นสีน้ำเงิน
เดี๋ยวเราจะไปเข้าไปกล้องที่สีธรรมชาตินะครับผมจะบอกแฟนๆพระเครื่องนะครับ
เดี๋ยวให้จำ
กล้องเขาจะไปสีพ่อสีแม่มันก็อย่าไปเชื่อนะครับสำคัญที่สุดคือสีธรรมชาติเรามองเห็นมวลสารในองค์พระ ว่าเป็นสีอะไรมีเนื้อ เช่นว่าเนื้อกำแพงออกมาเป็นสีอะไรมีหยกสีหยกจะเป็นสีอะไรเพราะฉะนั้นไอ้สีที่เขาไปหลอกพวกคุณเนี่ยคุณอย่าไปโดนหลอกเลยเอามาให้ใช้ฟรีผมเอาไปเฟี้ยงทิ้ง อะไรที่ไม่ธรรมชาติมันก็ไม่สามารถที่ดูได้ธรรมชาตินะครับสีเดี๋ยวเราจะมี2เครื่องให้เทียบ
เดี๋ยวให้ดูนะครับ
นะเรื่องสีไอ้เรื่องสีฟ้าเนี่ยเราเห็นเม็ดสีแดงๆนั้น
ดูที่ไหล่
ความเป็นจริงแล้วมันเป็นเม็ดหยกนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูเม็ดหยกจากสีธรรมชาติ
แล้วก็ รอยที่เห็นขาวๆอย่างเงี้ยครับปกติก็จะเป็นรอยแตกที่เป็นสีดำ
ครับ
สีมันก็ออกมาตรงข้ามเดี๋ยวไปดูตรงนี้ครับเดี๋ยวจำจุดนี้ไว้นะฮะ ครับ เป็นแค่การปรับสีเฉยๆนะครับ ผมเปลี่ยน นะครับนี่ตรงหัวไหล่
เห็นไหมฮะจะเห็นเม็ดหยกเลย เพราะฉะนั้น แฟนๆพระเครื่องจำไว้นะครับสีธรรมชาติ นั่นคือดูได้ดีที่สุดแล้วกล้องคุณจะใช้ไม่ควรจะเกิน 1000x ด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะไปกี่พันก็แล้วแต่ล้วนแล้วแต่หลอกคุณทั้งนั้นนะครับทุกวันนี้ผมเครื่อง ผม 1,600 ผมใช้อยู่ประมาณ700ไม่เกินนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสีธรรมชาติที่ออกมาเม็ดกำแพงซุ้มกอเราก็จะเห็นสีซุ้มกอ
เป็นสีส้ม
นะครับหยกเราก็จะเห็นหยกเพราะนั้นมันชัดเจนนะครับ
ครับ
ไม่ใช่ว่าไอ้ตามในนี้นี่คือขบวนการตอนหนึ่งเท่านั้นแล้วเดี๋ยวเราจะมาทดสอบพระสมเด็จที่ เข้าเครื่องฟลูออเรสเซนต์กับที่พวกที่กำมะลอเครื่อง เพียงแต่ตรวจเช็คโลหะไม่สามารถมาตรวจเช็คพวก เนื้อผงหรือเนื้อดินได้นะครับเดี๋ยวเรามาเอาสมเด็จองค์เดียวกันนี้เดี๋ยวเราไปทดสอบว่าเราในจออีกนิดนึงนะครับใครชวนคุณไปทดสอบเครื่อง กล้อง 1,600 หรือ 2,000 หรือ 3,000 6,000 คุณอย่าไปเสียตังค์นะครับเพราะว่ามันดูได้อยู่แค่เหมือนเช่นองค์เนี้ยเราดูได้ข้างนอกแค่ 2-3 อย่างเท่านั้นเอง เพราะมากกว่านั้นมีอัตราส่วนผสมเท่าไหร่เราไม่มีโอกาสรู้ว่าข้างในมีอะไรบ้างคุณมองได้แค่เนี้ย นะครับแต่เราพอเข้าเครื่องฟลูออเรสเซนต์สแกนปุ๊บ มวลสารมีอะไรบ้างในจำนวนที่มีอยู่รวมทั้ง หลากหลายชนิดที่ทุกอย่างอัตราส่วนก็จะออกมาหมดนะครับนั่นคือหลักวิทยาศาสตร์ที่ชัดเจนที่สุดเพราะฉะนั้นการตรวจเช็คพระ ไม่ว่าดูด้วยตาเปล่าหรือ 10x หรือดูด้วย 1,600x คุณอย่าไปเสียตังค์เลยฮะล้วนแล้วแต่ ไม่สามารถให้ความแม่นยำแล้วก็ชัดเจนได้มีแต่หลอกไปวันถ้าคุณเห็นว่าถูกเสียแค่100 200คุณก็ได้แค่คุณค่าของเช็คพระ100 200นะครับการเช็คให้ได้มาตรฐานแล้วว่าเป็นเนื้อที่มีส่วนผสมของมวลสารอะไรคุณต้องเช็คด้วยเครื่องฟลูออเรสเซนต์เท่านั้นนะครับเดี๋ยวเราทดสอบให้ดูนะครับเชิญอาจารย์ครับ
ครับ เดี๋ยวไปทางนี้เลยครับ วางได้เลยครับ บอกว่า fluorescence scan เนี่ยเราไปอยู่ในจุดที่ เลยจากการที่กล้องมองเห็นแล้วนะครับ
ได้ละเอียดกว่านะฮะก็คือเช่นเดียวกับพวก EMI ที่ MRI ที่เราไปเอ็กซเรย์นะครับตามโรงพยาบาลสิ่งที่เรามองไม่เห็น มันจำเป็นจะต้องเข้า MRI เพื่อที่จะไปเห็นข้างในนะครับเช่นเดียวกันองค์พระก็เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเครื่องปัจจุบันเครื่องแบบนี้เป็นเครื่องที่ทันสมัยที่สุดในเมืองไทยมี3เครื่องเท่านั้นที่สามารถตรวจเช็คได้ก็จะมีที่รัชดาที่อาจารย์โจ๊กแห่งบ้านสมเด็จแล้วก็ที่ทางใต้นะครับของสมบัติ3แผ่นดินนะครับแล้วนอกนั้นที่ไหนก็ใช้ไม่ได้แล้วคุณไปดูแค่กล้อง 1000x 1600x เสียเปล่านะครับเพราะคุณไม่ได้สามารถที่จะได้รายละเอียดเท่าที่ควรจะมี นะครับ แค่ดูได้นิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสใช้ควบคู่ ก็โอเคดูนะเราจากกล้อง 1,600 เราดูสีสันบางส่วนแต่เราเข้าเครื่องนั้นคือไปหามวลสารที่แท้จริงที่มีอยู่นะครับ
ก็อย่างนี้เราก็จะเจอองค์ประกอบนะครับทั้ง ซิลิคอนนะครับจริงๆกลุ่มนี้ก็มาจากกลุ่มที่เป็นกลุ่มดิน ต่างๆนะครับแล้วก็ผงเกสรอย่างองค์เนี้ยเนื้อนะเป็นสีขาวเนี่ยนะครับก็มีส่วนที่เป็นดินขาวหรือดินสอขาวต่างๆเนี่ยอยู่ด้วย
นี่คือผลที่ออกมาแล้วนะครับว่าสมเด็จองค์นี้ เราเช็คออกมาแล้ว นี่คือตามมวลสารตามตำรานะครับซึ่ง มีเพียงเครื่องชนิดนี้เท่านั้นที่สามารถเช็คพระ สมเด็จเนื้อดิน และแม้แต่ทั้งทองคำทุกอย่างที่ได้นะครับแล้วในท้องตลาดเช็คไม่ได้ทั้งหมดนะครับส่วนที่เราดูจากตรงนี้ ที่เอาละเรื่องกล้องตอแหลนี้ผ่านไปแล้วเราก็จะคุยถึงเรื่องเครื่องตอแหลก็ผ่านไปแล้วนะครับนี่ฮะนี่ที่ว่ามีลิงเยอะๆเนี่ยไอเซียนกำมะลอที่ปลุกปั้นขึ้นมานะครับเนี่ยเป็นนั่งที่ ความเป็นจริงนะครับการที่คุณจะเช็คตรวจเช็คพระสมเด็จหรืออะไรคุณจะต้องมี ตำรานะครับนี่คือ คัมภีร์โบราณที่ปู่คำเขียนไว้นะครับเช่นมีพูดถึง ผมว่าตรงนี้ให้อาจารย์เป็นคนอธิบายจะละเอียดกว่า
อ๋อ ครับก็อันนี้เป็นบันทึกที่เขาบันทึกต่อๆกันมานะครับประกอบด้วยมี ดิน7โป่ง7ป่านะครับจริงๆกลุ่มที่เป็นดินนี่ก็คือเป็นมีทั้งแร่ธาตุแล้วก็เป็นดินกลุ่มที่หายากนะครับ อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ ดิน7ท่า7สระนะครับดินหลักเมืองนะครับต้องบอกว่า ไม่ใช่เฉพาะใน กระดาษสาที่เราเห็นหรือที่เขาจดบันทึกต่อๆกันมาในตำราหลายๆเล่มนะครับก็พูดตรงกันนะครับในเรื่องนี้นะครับซึ่งเนี้ยมันก็ต้องเราก็ต้องมีความรู้ด้วยนะครับที่ประกอบนะครับ เนี่ยนะครับไม่ว่าจะดินหลักเมืองแล้วก็ พิมพ์พระนะครับก็สำคัญนะครับ นั่นอย่างเนี้ยพิมพ์ชายจีวรบางชายจีวรหนาชายจีวรเส้นลวดนะครับ เหล่านี้เนี่ยก็ต้องเป็นองค์ประกอบที่ต้องศึกษานะครับ อย่างนี้ก็มีเรื่องของพิมพ์นะครับที่ว่า มีพิมพ์เกศบัวตูมพิมพ์ปรกโพนะครับพิมพ์ฐานคู่อย่างเงี้ยถ้าเราศึกษามาดูเราจะรู้ว่า ตัวที่อักษรที่จดต่อกันมาเนี่ยจะรู้ว่าเนี่ยก็คือ พิมพ์ที่อยู่ใน บางขุนพรหมนะครับ เนี่ยนะโอ้คุดพิมพ์ทรงเจดีย์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย หลายอย่างนะครับก็จะต้องอาศัยทั้งความรู้ด้วยนะครับประวัติศาสตร์นะครับ ข้อมูลนะครับที่ มีการจดบันทึกซึ่งอันนี้เราตรวจสอบได้ว่านะครับเนื้อหาที่เห็นเนี่ยนะครับก็มี ผู้ที่มีความน่าเชื่อถือนะครับหลายท่านที่เขียนตำรามาแล้วก็ตรงกันนะครับ
เรื่องนี้ ขอให้ ผมเป็นคนพูดตรงนี้หน่อยนะครับก็คือหนึ่งผมเชื่อว่าเซียนกำมะลอหรือเซียนทั่วๆไปหรือพวกกลุ่มนักต้มตุ๋นทั้งหลายมันไม่เคยรู้ว่าประวัติของสมเด็จนี้ท่านสร้างพระไว้กี่ที่นะครับจริงๆในประวัติปู่คำที่บันทึกไว้ทั้งหมดมี13วัด นะครับ13วัดตรงนี้รบกวนอาจารย์ช่วยอ่านที่
นะครับก็ถ้าเอาว่ากันตามเอกสารที่เห็นนะก็มี วัดระฆังโฆสิตารามนะครับที่เรารู้จักอยู่แล้วนะวัดบางขุนพรหมในนะครับหรือวัดใหม่อมตรสนะครับ วัดบางขุนพรหมนอกนะครับหรือวัดอินนะครับ วัดชัยโยวรวิหารนะครับ วัดละครธรรมนะครับวัดชีปะขาวนะครับ วัดอัมพวานะครับ วัดปากบางนะครับอยุธยานะครับวัดพิทเพียรอยุธยานะครับ วัดตะไกนะครับอยุธยาวัดสตือนะครับอยุธยา นะครับแล้วก็มีวัดกลางราชบุรีนะครับวัดโพบางปะอินนะครับ
นอกจากนั้นเรา ยังจะต้องรู้ว่า บล็อกแม่พิมพ์ทำด้วยอะไรทั้งหมดมีจำนวนอะไรรบกวนอาจารย์อ่านไปด้วย
อ๋อนะครับอันนี้ก็จะเขียนไว้นะว่ามีบล็อกหลวงวิจารณ์เจรนัยนะครับแล้วก็มีแกะถวายสมเด็จโตนะครับตั้งแต่2408 2415นะครับมีทั้งบล็อกหินอ่อนมีดโกนแล้วก็มีบล็อกทองคำนะครับ
เพราะฉะนั้นการที่จะรับเช็คพระหรือจะดูพระให้เขาคุณจะต้องมีทั้งประวัติศาสตร์วิทยาศาสตร์หลักฐานทุกอย่างที่จับต้องได้เช่นในหนังสือเล่มนี้69 ปีเราตีง่ายๆคือ70 ปีนะครับคนสั่งพิมพ์เล่มนี้ก็คืออดีตอธิบดีกรมตำรวจพลตำรวจเผ่าศรีอานนท์ นะครับพิมพ์เป็นครั้งที่3เมื่อ69 ปีกว่าๆที่แล้วนะครับเป็นเล่มที่3นะครับ แล้วพิมพ์อยู่ในนี่ครับ เป็นเล่มที่3พิมพ์อยู่ในโรงพิมพ์ของหลวงนะครับเพราะฉะนั้นหลวงเป็นผู้อุปการะนะครับเพราะฉะนั้น เราจะไม่พูดถึงเรื่องอื่นพูดถึงหลักฐานของทางราชการหนังสือเล่มนี้ถือเป็นทางราชการนะครับแล้วก็จะมี การบันทึกพวก มวลสารในการ เนี่ยฮะเราจะเห็นเลยนะว่ามีการบันทึกมวลสารในการสร้างพระที่อยู่ในผสมอยู่ในองค์พระสมเด็จนะครับถามว่าไอ้พวกเซียนกำมะลอพวกนี้หรือพวกนักต้มตุ๋นหรือกลุ่มใหม่ที่ออกมาทั้งหมดเนี่ยโดยนำโดย นักข่าวกำมะลอเนี่ยมีความรู้เหล่านี้ไหมนะครับ แล้วก็เช่นอยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับก็คือส่วนผสมของอยู่ในองค์พระสมเด็จนะครับเพราะฉะนั้นท่านจะไปซื้อจากที่ไหนก็แล้วแต่ ผมเชื่อว่าไม่มีที่ไหนสามารถเช็คให้คุณได้เพราะว่ามันไม่มีเครื่องมือที่จะเช็คให้คุณได้เพราะฉะนั้นแฟนพระเครื่องที่มีสมเด็จคุณเช็คได้เพียงที่เดียวคือที่ศูนย์พระรัชดาแล้วก็ส่วนที่ ของอาจารย์โจ๊กนั้นไม่รู้ว่าอาจารย์รับเช็คหรือเปล่าผมไม่รู้นะครับ
ครับนี่ปัจจุบันผมจะส่วนใหญ่ทำรายการเป็นลักษณะให้ความรู้นะครับคือถ้าดูแล้วพระใครสวยนะครับแล้วก็มีรายละเอียดที่พอที่จะเป็นประโยชน์ได้นะผมก็จะ นำมาออกในคลิปนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่จะเล่าเรื่องนะครับก็จะเอาประวัติต่างๆเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นประวัติที่ผ่านการจดบันทึกต่อๆกันมานะครับหรือ ในหนังสือนะครับที่มีลักษณะความน่าเชื่อถือเนี่ยก็จะเอามาประมวลผลเล่าให้ฟังนะครับ
ครับเพราะฉะนั้นผมเลยบอกว่าไม่อยากให้พวกท่านเสียตังค์เสียเงินเสียทองแล้วไปให้พวกหมาแดกดีกว่านะครับเพราะพวกนี้ไม่มีความรู้โดยเฉพาะอุปโลกพระแก้ขึ้นมาโดยนำโดย นักข่าวกำมะลอนี้พยายามปลุกปั้นสร้างนิยายขึ้นมาทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องเอาที่หลักฐานที่จับต้องได้ประวัติศาสตร์ที่มีให้คุณบันทึกไว้นะครับรวมทั้ง หนังสืออย่างเล่มนี้เราถือว่าเป็นของทางราชการที่เชื่อได้แน่นอนส่วนคัมภีร์ใบลานนี้เนื่องจากอายุยืนยาวบางคนอาจจะเข้าใจว่าแล้วใครจะไป รู้ว่าใครเป็นคนเขียนเอาละคุณไม่เชื่อเล่มนี้ก็ได้แต่คุณก็ต้องเชื่อเล่มนี้เพราะทางเล่มนี้คือทางหนังสือทางราชการเพราะฉะนั้น ผมกล้าพูดได้เลยนะครับในประเทศไทยณ ปัจจุบันตอนนี้นอกจาก3แห่งที่ผมกล่าวถึงคือที่ศูนย์พระรัชดาที่อาจารย์โจ๊กรวมทั้งสมบัติ3แผ่นดินไม่มีคนไหนสามารถตรวจเช็คพระสมเด็จให้คุณได้นะครับที่เหลือตอแหลทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้เราทดสอบด้วย ของจริงนะครับไม่ใช่มาพูด แบบ ลมปากนะครับไม่ใช่นะครับฟังเขาเล่าจำเขามาไม่มีนะครับหรือพยายามแบบนักข่าวการมารอเที่ยวไปหาปลุกปั้นขึ้นมามันไม่ใช่นะครับมันเวลานี้ตลาดนี้ วงการพระเครื่องเวลานี้ผมว่ามันมั่วมากนะครับพระเก๊ 99% ซะส่วนใหญ่นะครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นการเตือนแฟนพระเครื่องว่า คุณจะเช็คคือพระหรือจะเช่าพระควรจะที่ไปหาที่ไปที่มาที่ชัดเจนแล้วสามารถออกเป็นทางเครื่องฟลูออเรสเซนต์ที่ออกมา มีทั้งใบรับรองแล้วว่าองค์พระองค์นี้มีอะไรนะครับตามมวลสารที่ระบุในคัมภีร์ก็ดีในหนังสือทางของราชการนี่ก็ดี คุณถึงจะซื้อนะครับถ้าไม่ใช่ทั้งหมดคุณตีแก้ไว้ก่อนเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณอาจารย์โจ๊กด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็แฟนๆพระเครื่องคงจะได้หูตาสว่างขึ้นนะครับอย่าไปเชื่อกลุ่มอุปโลกที่ตั้งขึ้นมาก่อกลุ่มใหญ่เวลานี้นะครับ ของเกทั้งนั้นนะครับผมไม่อยากให้ท่านเสียตังค์นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ